สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ ลุงก็เดินมาแล้วค่ะ กับพี่ชิดนะคะ มันจะลงให้ไหนบุ้บันนี้ค่ะ เงินน่ะ มันจะแล้วแล้วท่าน
ขึ้นขึ้นให้ไหมได้นะ
ค่ะ
ตั้งหนาไม้ได้ยังเจ้าอย่าเอาเจ้าเจ้าอย่าเอาหนา
ค่ะ ตอนนี้
หนาหนาเอาดิ
ลุงจะลงตรงนี้นะคะ นั่นเห็นว่า ผลไฟได้แล้ว หนูอยู่ตะกร้านี้หนูก็ได้ถ่ายลุงแล้ววันนี้ <laughs> แล้วแม่พี่ชิด ตอนนี้พี่ชิดก็จะลงเหมือนกันนะคะ
สลัดคักแล้ว
<laughs>
เอาดันดันตีพันไหลแล้วของลุงแล้ว
อืม
วางห่างโพดใส่ไทยบ้านนอกเอ้ยกล้านะ
ตอนนี้เราจะมาดู ลุงดำนานะคะ
โอ้ดำไปเลยนะบัดนี้เนาะ
เพราะว่าลุงมือโปค่ะ
จักระดำไปเลย
เดี๋ยว
เออนาลุงมาจากแบบดำแบบใดวะท่านดีเด
ติดตรง
ลุงมาจากดำแบบใดบ่รู้แล้วว่ะฮะ เห็นนะ
ไทยบ้านนอกคือวางห่างไทยกล้าหาป่ะแม่
นั่น ไปใส่แล้วมันนี่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันวางห่าง
ลุงสีดำหน้าหรอ
วางห่างโพด
ค่ะ
มึงลุงดำหน้าด้วย
กล้าทั้งคุณพ่ออยู่บ่น่ะ
วันนี้บอย
เอาไปส่งกับเจ้าหน่อยเด้อ
ใช่ไหม ไอเดมาเอาก้าเร็ว มาเอาก้าไปส่งเลยไอ้
บ่ไทยบ้านนอกหามาอยู่มั้ง
หามันแล้ว
ไปไปหามาส่งนะพี่นะ
วันนี้ ลุงบอกอันไทยบ้านนอกพี่ไทยบ้านนอกนะคะเอาก้าไปส่งค่ะ
ลงน้ำมีพ่อมเนี่ยมั้ง
ป้าหนูก็บ่เคยถ่ายแบบประชิดตัวที่เทื่อเทื่อแรก
แม่ง
เฮ้ย
เอาแม่ เขาดำไปได้ชิดดำไปดิบ่
เดี๋ยวมาน้ำอีกก็ได้เด้ดำข้างลุงก็ได้
จับผมดำมาเป็นด้วยกัน
ดำข้างลุงก็ได้
แบบนี้บ่
ดำมาเป็นด้วยกัน
สิให้ ลงเลย
แบบนี้บ่
มาต้องเอาเกิบแล้ววะพี่
กล้า
ไปในนาแล้วนะครับผม
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะวางจุดก้านะครับ
ลุงบอกให้วางกระจาย
เอาไปไหนแล้ว
เอาไปให้เพื่อนฟังพุ่นได้แมงกะบี้เอ้ย
ค่ะ
เอาเหรอไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้น้องมุกตาหลับค่ะน้องมุกตาหลับอยู่บนอู
เอาเจ้าบ่ต้อยผมก่อนบ่
นั่นน่ะ
เฮ้ยต้อยผมจากต้น
นั่นน่ะ
ผมเอาสี่ต้นพอได้หนาสี่เจ้าหนาหกเอาบ่
ตอนนี้
ต่อผมสองต้นเอาบ่
ดีเดย์กับซิเปลกามาดำกับลุงนะคะ มาแล้วดีเดย์มาแล้วเอ้าแมง
ไม่มีใครมา
ไหนบอกว่าจะดำนาคะ
เหรอคะ
ยังไม่เป็น
เฮ้ย
โอ้ยจะได้สีดำท่านลุง
มาท่านกะข้างๆลุงแหละไปน้ำลุงล่ะแอมแปะ
ถ้าผมดำมาดำเป็นมัดเป็นมัดเลย
อืม
มันจะยากอะไรดำนาแค่กดไปแมงกะบี้
เอาพี่นัทขอขอขอให้ดูสักหน่อยได้ไหม
เอาดิเอาเอาดิเอาถ้าบาบ่อยากไปนะมา
หนึ่งซิงเกิล
อ่าไปแล้วค่ะพี่ยูทูบเบอร์
ไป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 
เอาเลยครับ
อย่าฆ่าตาเว่าอย่าฆ่าตาทายคลิปปะ
ไปดำ
อย่า
นั่นไปไป
ไปวาง
ผมเอาหนานึงเลยปะ
ไปอ่ะฝากถือกล้องเนี่ย
ปลายอด้วยนะ
เอาอีกแล้ว
เออ
พี่นัทจะดำนาโชว์นะ
ตอนนี้พี่นัทก็จะดำแล้วนะคะ ตอนนี้อแอลรับผิดชอบสองกล้องนะคะ โอ้ยจะได้นอ
น่าจะบางกล้องเขา
ค่ะ ทีนี้ก็ดำ
ครับผม
ว้ายลูกสาวหน้าคักๆเนาะ น่า
อันนี้ครับยืนยันจากอแอลนะครับนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลุงขอ
เมื่อคืนดำดำนากันนานไหมฮะ
แต่
ขอมา
เมื่อคืนนี้นะคะ
คุณเดมัดไม้คุณเดจะมาคอย
ไม่ได้ดำค่ะ
อ๋อไม่ได้ดำนะฮะ
น้ำเพิ่นเองโอ้ย
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มัดไม้ก็มีอยู่แหม
ไม่ไม่ไม่ได้ดำไม่ได้เกิดนานแล้วค่ะ <laughs>
ยากตรงไหนดำนาเนี่ย
นั่นนะ
นาละครับดูพี่นัทซะก่อนนะ
งาน งานงานโปรก็มาแล้วค่ะ
เอาสองต้นพอนะ
ไม่ผมไม่รู้ว่าเสียบ
ดีเด
นี่
กี่ต้น ดีๆครับเสียบกี่ต้นครับ
เอาสองต้นพอนะ
จัดเลยครับจากต้นกระ
ซ้ำน่ะดิดำหน้าน่ะ
<laughs> สนิทละพี่เชษ
บ้านไปฮอดไกลเราหนะ
ขอขอขอความรู้
<laughs>
ดำหน้ายังดำหน้าน้ำหนามูทนทวนแท้
หน่อยเสียบกี่ต้น
อ้าว
เสียบสามต้น
อ่ะเสียบสามต้นนะครับ
โอ้ย
อันนี้แหละเขาเขา
ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอิ้นนาหนึ่งนาหนึ่ง
พี่นัท
อืม
ฮะ
ผู้ใดบอกเจ้าเอาตอกมัดก้าออก
ฮะ
โอ้ยบ้านนอกอีหลีเนาะ
อ๋อไม่เอาออกตายเลยแค่นั้นบอก
อ้าวเราไม่ถนัดเราไม่ถนัด
ตายแล้วนะฮะ
เอออ่า
อ่ะ
อ่า
อ่า
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะแม่นอันจะแม่นบ่อันสมประกอบเนาะแต่ละคนก็เลย
ตอนนี้จะเป็นการดำนาระหว่างยูทูบเบอร์ กับ
พี่เชน
โอ้ย
ลุงพลนะคะเอา
พี่เชน ดำนานะ
อ่ะดำนาดำนาไม่เอาก้าออกครับไม่ได้เอาตอกออกนะฮะ
ยูทูบเบอร์สีดำแข่งลุงมั้งคะ
เสร็จแล้ว
ผู้ใดเพิ่นนั่นนั่นนั่นไปเฮ็ดของเพิ่นทั่วทีของพ่อกล้าเพิ่นสิหักโอ้ยไม่ใช่อันนี้แหม่จะแม่นบ่ฮู้จักความคัก
เออ เอาละ
เออ
โอ้ยลมหลายแท้
อืม
โอ้ย
ตอนนี้พี่นัทก็ ดำลัดหลังดีๆแล้วนะคะลัดหลังค่ะลัดหลัง
เอานะครับ ตอนนี้นะครับนะ
ดำดำลัดหลัง
ตอนนี้มีจำนวนสามคนนะครับดีเดย์นะครับ
จัดเลยจัดเลยพี่
ดำลัดหลังเป็นยังไง
พี่นัทนะฮะ
คือดำบล็อกบล็อก
ครับดำนาช่วยลุงพลอยู่นะครับ
บล็อกหลังไว้ค่ะบล็อกหลังไว้ไม่ให้ไปทางไหนค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ล็อกหลังล็อกหลัง
มา
อ๋อเขาเรียกดำลัดหลัง
จัดให้แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาจะเอิ้น background background
แม่กาอ๋อแบกดีแบกเกาดีก็อย่างนี้แหละ
เอฟ ซี ที่อยากดูลุงพลดำนาผมจัดให้แล้วนะ
ถ่ายคลิปไว้นะสิไปดำละ
อ่ะ
ครับตอนนี้ลุงพลนะครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
สาม
ดำนาอยู่
เอาฝาก
ภาพจักมัด
แล้วก็
ฝาก
หนึ่งนะ
อ่ะอ่ะ
คุยกับ เอฟ ซี
พี่
เดี๋ยว
หน่อยเด้อ
นัทนะพี่นัทนะครับ
แอดชิดจะสั่ง
แล้วก็
อัน
ภาพจัก
ดีเดย์
ค่ะ
หน่อยเด้อเดี๋ยวแอดเอ็มสิเป็น
นะครับก็มาช่วยด้วยนะครับ
ตอนนี้
คนไทยให้
เออ
แต่ว่าแอดเอ็มเวลาถ่ายนี่แอดเอ็มต้องคมชัดลึกเด้อแอดเอ็มสิต้องลง
ต้องถ่าย
ลุงพลดำนานะครับ
ไปนำ
ค่ะ
อ่าเอฟซีเห็นหรือยังนะครับ
อ่าคมชัดลึกนะคะ
ตัวนี้อ่ะ
อ่า นะครับ
ฝากคุยเหรอไม่มีไม่มีใครคุยเลยอ่ะ
แหม เอฟ ซี ก็อยากให้ผมลงไปด้วยนะฮะแต่เย็นๆนะครับผม
ตอนนี้เอฟซีของ
โอ้โห ผมดำนา
พี่นัทมาสิบสามท่านแล้วนะคะ คุมสองช่องอ่ะงงค่ะงงค่ะ
อ้าวแอดชิดมาแล้วนะคะ
<laughs> บอ
พร้อม
เอ้า
กว่ากดกดให้แล้วเด้
กับมัดใหญ่เลยนะคะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อดาไม่เป็นแล้วยังปากดีอีกนัดเอ้ยใครบอกอ่ะ
อีหยังวะ
ยัง
เออ
ขึ้นนะฮะ
ทำทำให้เป็นนะยังเป็นพูดอีกเอาผู้
ขึ้นนะฮะ
อ้าว
ใดพาเจ้าดำน้ำตั้งจังซั่นบัดนี้
ฮะ
ถึงก็ขึ้นนะฮะ
เพราะอันอันซอยพี่นัดกัน
อ๋อช่วยพี่นัทก่อนนะฮะ
แพรวาบอกว่าคุณแพรวาบอกว่ารูปหน้าปกน่ารักมากค่ะพี่นัท
จ้าแหมคนชมก็มีเดี๋ยวกันไอ้ที่มันปากดีเดี๋ยวจะเอาสวนเอาเอาไอ้นั่นนะคะ
นะครับผม เอาอะไรเอ่ย
เอามาไถนาเหมือนควาย
อ๋อไถนานะ โอ
คุณมัน้ลบบอกว่า
นะฮะ
พี่นัทดำนาต้นข้าวคงใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยเนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อนางเทิงๆกันแน่นานนะคะ
อ่าพี่นัทเขาจะดำกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ โอเคโอเค ผมจะได้รู้นะว่าดำแบบนี้
ค่ะ
นี่นะครับ
ตอน
แมงกะบี้ลงมาเลย
ค่ะ
โอ้ยอย่าเลยผมดำไม่เป็นนะฮะ
พี่นัทแบตไม่มีมาเนี่ย
อ่า
แถวแมงกะบี้นาโยนอย่างเดียวใช่ไหม
แบต หมอหนูหนูจะเดินไหมหนูอยากเดิน
ไม่ใช่ครับเขาเขาใช้หว่านหมดเลยฮะ
นะ
มีแต่มันติดอยู่
เขาเรียกนาปังฮะ
เมื่อก่อนเห็นเขา
อ๋อ
โยนไปโยนไปโยนไปแบบ
อ๋อนั่นเขาเรียกว่าข้าวโยนอะ
ตอนนี้
นะครับ มันใช้บางพื้นที่ที่น้ำ
หนูควบคุมสองช่องนะคะ
ไม่ค่อยมี
อ่า
จะแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวมาดูแอดชิดดำนะแอดชิดดำนา
ค่ะ
อาชิดสามกล้องเลยบัดนี้
อ่า
ตามกล่อง
สวัสดีค่ะต้นอ้อคนสวย
แม่นหามลืม
ดำนายากตรงไหน ฮ่าฮ่าว่าสั้นๆไหม
ว่าจังสั้น
ตายแล้ว
ผมชินขึ้นดำไว้แท้
โอ้ยลุงแซงไปเยอะแล้วค่ะ ไปไกลแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ไว้เฮ็ดได้ปกตินี่
<laughs>
ไม่
ลูกคุณหนูแต่ว่าเพิ่นมีความสามารถพิเศษ
อย่าไปอีกจังสิมาแฮะใกล้เพิ่นไหล โอ้ย
ตอนนี้เรามาดูอ่ะ พี่ชิดกับดีๆนะคะ
นะคะมาดูแอดมิดกับดีเดย์นะ
มีอ่า นักแสดงจะมีอยู่สี่ท่านนะคะมีดีเดย์มีพี่ชิด
ดำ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 
มีพี่นัท แล้วก็ลุงค่ะโอ้โหลุงนำไปไกลแล้วนะคะ
ยอดนะ
ตอนนี้
เครื่องผมจะไหวหรือเปล่ามันร้อนนะไม่เป็นไร
ดีเดย์บอกว่าช้าๆได้พาเล่มงามใช่ไหมคะ
ต่อนะฮะ
ได้ผ้าสองเหลี่ยมมาแล้ว
อ้าวนะครับ อ่ะ
แหม
ที่ถามใช่ไหมแมงคนที่ไหนกำแพงเพชรครับผมนะ
ตายแล้วพี่ชิด พี่ชิดเนื้อหนังให้ตากันเลยเด้อ
กำแพงเพชรนะ จริงภาคเหนือเนี่ยนาเยอะนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขา
เอฟ ซี บอกว่าพี่ชิดเก่ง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 
เขาไม่ได้ดำนากันแล้วนะ เอฟ ซี นะ
แล้ว
ถ้าดำนาเขาจะใช้เครื่อง
เฮ้ยไม่มีใครเชียร์พี่นัทเลยเหรอ
อ่า เอฟ ซี พี่นัทล่ะคะไม่เชียร์พี่นัทบอพี่นัทถาม
ก็ ส่วนมากจะเป็นข้าวหวาน
นวลดูลุงสิ
นาปังนะครับเออ
ลุงนำดำกี่แถวอ่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ยลุงดำเร็วมากเลยนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าการดำนาเนี่ยคือการดำแบบถอยหลังนะครับนะ
ตายละ
ไวมากเลยนะ
ค่ะ มันไม่มีการดำนาแบบเดินหน้าหรอกค่ะคุณบีบอย
ครับผม
พูดอะไรกับพี่
เดินหน้ามันก็ร้อนตัวเองอีกบอยเอ้ย
เอาละครับผมก็ไม่รู้นะแค่นี้แหละอย่าให้ผมดำเลย อ่ะนะครับนี่เลยนะอ่าลงไปดำนานะ
อ๋อเสียงแอดใครคะอ๋อนี่คือแอดจากช่องดีเดย์นะคะ <laughs> พี่นัทฝากอ่าให้ถือกล้องนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้ควบคุมสองกล้องเลยเป็นงงๆค่ะ
เป็นไงครับเอฟ ซี นะตอนนี้ก็นะ
เป็นงงๆนิดนึงค่ะ
ก้อนเมฆก็โปรดเมตตานะครับโปรดเมตตาบัง
อ่า แอดมิน เอ่อ
ฝากอ่า
ให้เราหน่อยครับถ้าเกิดไม่มี
มี
แอดจาก
เมฆเรา
เอฟซี บอ
ช่อง
ก็ตาย
กว่า
ดีเดย์นะคะ
หานะครับ
มีเอฟ
ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ซีบอกว่าให้คิดฝากแฟนทำให้ท่านลุงนะ
ดีเดย์ด้วยนะคะ
ฮะ
น้องใหม่ค่ะ
นะ
หัวเพิ่นลงมือกวนตั้งเป็นมัดพุ่นเนาะ
อ้างไป
บอกให้เพิ่นต่อให้มัดหนึง
พี่นัท
นะ
อะนะ
เอฟ ซี ถามว่าทำไมพี่นัทดำติดกันจังเลย
พี่นัทโอโอเคอยู่ใช่ไหมนะ
โอ้อยู่
ยังโออยู่นะ
โอ้อยู่
โออะไรเนี่ย
มันได้กอใหญ่ๆจำไว้
อ๋อพี่
อ๋อมันได้ได้กอข้าวใหญ่ๆใช่ไหม
เอฟซีคะพี่นัทบอกว่าจะได้กอใหญ่ๆค่ะ
อ่าโอเคเหตุผล
ดู
หมดเลย
ที่พี่นัทดำนะ
พี่นัทดำเหมือนเอ็มเลย
เป็น เป็นมะลุมมะตุ้มนะคะเป็นแบบจุ่มๆอยู่ที่เดียวกัน
ดำเหมือนเอ็มเลย นั่นแหละ
อย่าหักคอก้านะ
พี่เดครับคือว่าดำอ่า
ครับผม
ต้นต้นเดียวมันได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ฮะ
อืม
ได้ใช่ไหม
ครับผมได้เหมือนกัน
ต้นเดียวก็ต่อยแตก
จริงเหรอดีเดย์
ต้นเดียวนะ
กอเหมือนกัน
ตอนนี้ให้กำลังใจค่ะ
ถ้าเกิดต้นเดียวมันจะกอใหญ่กว่าใช่ไหม
ให้กำลังใจบน
ใช่ครับมันจะแตกครับ
ถนนนะคะ
แต่ว่ามันมันมันช้าหรือเปล่า
อืมค่ะ
เม่นแล้ว
อืม
อันนี้เอากี่ต้นครับสาม
ตอนนี้ เอฟ ซีพี่นัทมาแล้วนะคะห้า
ประมาณครับ
เยี่ยม
สิบท่านค่ะ
จะข้ามมาฝั่งนี้แล้ว โอ้
ใช่
แดดเริ่ม
เร็วมาก
ตรงที่ลุงดำมีน้ำจะดำได้เร็ว
ไม่เกรงใจผมเลยนะฮะ
ตอนนี้แดดร้อนมากเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่มีน้ำ
ค่ะ
ทุกคน
จะเร็ว
ถ้ามีน้ำจะดำได้เร็วนะครับ
เอ่อ เพราะว่าดินมันอ่อนนะคะ
พออ้างอีกเนี่ย
แม่
ดินมันอ่อนดินมัน
พี่
ฮะ
ปักง่ายนะคะ
นั่งนะ
พี่
ยิ่งดินแข็งยิ่งดำยาก
ฝากหน่อย
ฮะ
ฝากอ่า
นะแอดเคยลองแล้วเพราะว่า
ฝากของพี่นัทหน่อย
อ๋อของพี่นัทเหรอ
ใช่สองกลางขาเลยกลาง
ฝากของพี่นัทหน่อย
อ๋อ
ขาเลย
จะเจ็บนะคะ
โอเค
โอเคมาปวดขา
โป้งเนาะ
ว่า <laughs>
เอาแอดชิดครบแปดนาทีแล้ว
อืมก็ไม่วางอย่างนี้เลย
ครบแปดก็ลง
ก็มีขาเหมือนกัน
เอาลงเลยบ่
อ๋อ หนูไม่มีมือจับ
อ่าขออนุญาตจบคลิปนะคะ
ตอนนี้
เอาชิดชิดแปดนาทีพอเลยเหรอ อย่าเพิ่งวางมัดก้านะ
เอาคอยกดลงว่ะ
ให้มัดก้านั้นให้หมด
พี่เดมาเดียวแล้วเนี่ย
คอยกันที่ขึ้นแล้วเนี่ย
เดสู้สู้
ใช่ลุงดำนาไวมากค่ะ
อย่าอย่า
ได้แต่
ให้มัดก้านให้หมดนะ
ไม่
นี่คือบรรยากาศทั้งหมดวันนี้เลยนะ
คลิปค่ะ ต่อไปขอบคุณนะคะ
ขึ้นไวมาก
กำลังใจน้อยๆให้กับดีๆนะคะ
แปดนาทีปะ
ครับ
ต่อไปเราก็จะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ
ชิดเอาแปดนาที
ขอบคุณค่ะ
นัดเอากี่นาที